ปาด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 เฮ็ดเฮือนใหม่คืองามคือโกแท้ตา ใส่หน้าต่างบานเลื่อนนำลวดลายสวยงามของอีหยังล่ะตา
ของให้คิวตัวเพิ่นมีให้เลือกมากมายหลายขนาดบ่ว่าสิเป็นหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมเหล็กดัดหน้าต่างสำเร็จรูปมีทั้งหมด6ลายบ่ว่าสิเป็นลายดอกไม้ผีเสื้อลายดอกไม้ล่าเลิงลายองุ่นผีเสื้อลายผีเสื้อทองลายหลุยลายดอกปีบคุณสมบัติพิเศษของสินค้ามาตรฐานวงกบหยุดสี่มุมด้วยน็อตสแตนเลสวงกบเส้นรีดพิเศษยาวตลอดแนวบ่มีห้อยต่อระบบวงกบข้างมีแกนกลางกันยุบโตกระจกคุณภาพสูงเขียวตัดแสงรุ่นประหยัดพลังงานหนาถึง5 มิลชุดล็อกกลางรุ่นใหญ่ป้องกันการงัดบานระบบวงกบบนแบบโมโนเรียวป้องกันบานกระพือจากแห้งลมระบบวงกบล่างมีล่างกันตกพิเศษและป้องกันแมลงกินและกระเสียงเข้าภายในระบบมุงไฟเบอร์บ่ลุกลามไฟบ่เก็บฝุ่นทนต่อแสงแดดใส่ยาวนาสินค้ามาตรฐานสากล ISO ที่คุณแม่บ้านและก็พ่อบ้านพร้อมด้วยสถาปนิกตกแต่งบ้านที่กำลังหากันอยู่ภายใต้แบรนด์ให้คิว
ไปหาซื้ออยู่หม่องใดล่ะตา
ตามร้านค้าวัสดุก่อสร้างสั้นน้ำทั่วไปสิแต่งบ้านยามใดให้พี่น้องนึกถึงให้คิวให้คิวเด้อสิบอกให้ <laughs>